รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
Come te può capire chi te va bene? Se tu la parla miezza americano,
ค่ะ
quando si fa l'amore sotto la luna,
ดิฉันจูค่ะกมลทิพย์ขอสัญญาว่าถ้าเกิดแบบ
come te viene in capo di I love you.
เพื่อน ก้อย นุชดาแชมได้แต่งงานจริงๆ แล้วแจกการ์ดจริงๆ จะสัญญาว่าใส่ชุดแสกพร้อมรองเท้าส้นสูงสามนิ้ว เอาให้รัดรัดรัดกูมั่นใจกูสัญญา
สัญญา
โอ้ยกูข
หน้าพี่เอไม่มีแต่ข้าว
สัญญา
ำอะไรนะน้องเก๋
พี่เอคนอย่างพี่เอนะแต่งงานไม่ได้แต่งหรอก
อ่ะอีเหี้ยอีจูใส่ชุดแสกนะเว้ย
พี่อูพี่จูใส่ชุดแสกใช่ป่ะหนูอะสี่นิ้ว สี่นิ้วเลยแบบ
เฮ้ยก็มันใส่ชุดแสกด้วยแล้วก็สี่นิ้ว
เลิศเลย
ขอสัญญาว่านะ
ขอสัญญาอะไรวะ
เออสัญญาเออ
สัญญา สัญญามาสามนิ้ว เกาะอกเลยบ้าเกาะอกไปเลยบ้า
ถ้าพี่เองงานนะอย่างนี้เลยเกาะอกเกาะ
โอ้
อ่า
อก แบบแบบทำผมเลิศไปแล้วหนูหาแฟนไปด้วย
อ่า
แล้วรองเท้ากี่นิ้วรองเท้ากี่นิ้วรองเท้ากี่นิ้ว
สี่สี่
สี่นะ
อ่าสี่นิ้วสี่นิ้ว
โอเคนะ
ทอดอย่างนี้เลยเกาะอกเกาะอก
โอเค
เออเออ
อ่า เมื่อกี้ มันบอกกูแล้วนะ
นะ
โอเคนะทุกคนสัญญานะ
ไม่ได้จะไปบวชกูก็ไม่มีสามีเฉยๆไม่ได้สัญญาว่าจะไปบวชไหนทั้งสิ้น
กู ถ้าถ้าอีจูไม่ใส่สามนิ้วแล้วก็สุดแสกไปกูโกรธ ถ้าอีเฮียนี้ ไม่ใส่เกาะอกแล้วก็รองเท้าสี่นิ้วไปกูตบ
เกาะอกสี่นิ้วทำผมแบบเลิศอะพี่โจ
สี่
เลิศอะ
รอแล้วเดี๋ยวกูแต่งงานปีหน้า
ต้องผอมเหลือห้าสิบ
เออปีหน้านะ
กูต้องหาผัวให้ได้ก่อนอันดับแรก รายงานสดจาก ปาร์ตี้ข้าวยำ
ไปทำไม
วันนี้ คนที่ไม่มามีอีก๊อต
ไม่ต้องเสียใจ
อีเบล
กูจะแดกแทนเอง
นะ ส่วนอีขิงเนี่ยเราไม่ว่ากันเพราะว่าอยู่ชายแดนใช่ไหมอ่ะเราก็โอเคอ่ะก็โอเคอ่ะแต่อีก๊อตก็แบบติดงานแต่คนสำคัญคืออีเบลคืออีดากมึงไม่เคยว่างเลยชะนี พ่อมึง แต่ก็โอเคอ่ะคือกูแล้วก็เริ่มชินแล้วไงโอเคปะ แค่นี้นะ อีจู
เฮ้ยแต่ว่ากูมานะเว้ย
เอ๊ะ
ประเด็นคือกูมา
ถึงแบบว่าจูจะแบบไม่มีเวลาให้พวกเราแต่มาไง
กูมา
โอเคปะ ก้าวเบาๆ